สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นครับ powerpoint 101 นะครับ ในตอนที่ 15 กันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 14 ตอนก่อนหน้านี้ในการปูพื้นฐานการทำ powerpoint นั่นเอง ก็อีกไม่กี่ตอนนะครับเราก็จะจบตัวซีซั่น powerpoint 101 กันแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับตอนที่ 15 เราจะมาพูดถึงครับเรื่อง Trick and Tip นะครับในการทำพื้นหลังบน powerpoint กันทั้งหมดเลยครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันครับอ้อก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถูกใจให้กำลังใจให้ปีเตอร์ด้วยนะครับ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องพื้นหลังนะครับ กันก่อนเลย พื้นหลังนะครับก็จะเป็นอยู่ในหน้าจอในส่วนของเมนูดีไซน์นั่นเอง ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆครับ นั่นก็คือตัวธีมนะครับ ตัว Color นะครับ แล้วก็ตัว Setting นั่นเอง ตัว Setting นะครับ เพื่อนๆก็จะอาจจะคุ้นเคยกับตรง slide size อยู่แล้วนะครับ ที่เราจะแบ่งสัดส่วนนะครับของการแสดงสไลด์ของเราเนี่ยเป็น 16:9 กับ 4:3 นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะไม่พูดถึงนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องธีมเรื่อง Color แล้วก็เรื่อง Format Background นั่นเอง ธีมคืออะไรครับ ต่างยังไงกับคลิปก่อนหน้านี้ที่พีเตอร์สอนนะ ตัวธีมก่อนหน้านี้ที่พีเตอร์สอนคือการดาวน์โหลดนะครับธีมจาก Microsoft ขึ้นมา ซึ่งต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะ แต่ธีมที่ใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นธีมแบบออฟไลน์ครับ คือติดตั้งมากับตัวเครื่องเลย สามารถใช้ได้ทันทีนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องดูคลิปนี้นะเพื่อดาวน์โหลดธีมแบบออนไลน์นั่นเอง ส่วน Color ครับจะเป็นลูกเล่นต่อเนื่องมาจากธีมนะครับว่าเราต้องการธีมแบบไหนมีฉาก background เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้ว Color เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีของ background เป็นสีของตัวอักษรฟอนต์อะไรให้หมดเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่ 3 นะครับ ก็เรื่องของตัว Format Background ครับมันจะมีลูกเล่นแล้วก็ Trick and Tip ยังไงนะครับ เรามาดูกันครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวธีมก่อนเลยครับ หลายๆ คนคงอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราสามารถนะครับปรับหน้าจอขาวๆของเราเนี่ยที่เราแสดงอยู่เนี่ย ปกตินะครับ ถ้าเราทำการคลิกขวาที่สไลด์เนี่ยตรงด้านข้างเนี่ย เราจะเลือก Layout เนี่ยจะเห็นทั้งหมดว่าธีมปัจจุบันเนี่ยเราใช้อะไรอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเลือก blank นะ Title หรืออะไรก็เป็นสีขาวหมดทุกอันถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนธีมนะครับเป็น ข้างบนนี้สีเป็นรูป กำแพงแล้วก็พื้นไม้นะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราทำการคลิกขวาครับ เราจะเห็นว่า Layout เนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยครับ ว่าธีมของเราจะจัดยังไงนะครับ เราสามารถปรับรูปแบบต่างๆ ได้ครับ ให้โดนใจนะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าธีมที่มันแถมมาเนี่ย พื้นหลังมันจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะ ซึ่งอาจจะ ยังไม่ถูกใจใครบางคนก็ได้นะครับ ก็ลองเลือกเปลี่ยนดูนะครับ อย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า สีฟ้าตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้ถ้าเป็นหัวข้อธรรมดาจะเป็นแค่ขีดข้างบนนะ จากนั้นครับเราก็เลือก layout เหมือนเดิม จะเห็นได้ว่าถ้าเป็น title นะกับตัว หัวข้อรองเนี่ยมันจะเป็นคนละสีกันเราสามารถปรับ ตรงนี้ได้ครับก็คือตัว color นะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ ให้มันโดนใจเราที่สุดนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่ามันก็มีตายตัวนะเพราะมันเป็นแบบออฟไลน์นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นสีดำๆอย่างนี้ ต่อจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า Color เนี่ยทำอะไรได้อีกนะครับสมมติว่าถ้าเราปรับนะครับเราพิมพ์ใส่หัวข้อ เรื่อง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Color ทำอะไรได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าหัวข้อเรื่องนะครับเราปรับเป็นสีตามนี้นะครับเป็นสีเขียวแล้วกัน เราไปที่ตัวดีไซน์นะครับเราไปที่ Color กัน ถ้าเราเปลี่ยนนะครับตัว Color สีก็จะเปลี่ยนตามครับเห็นไหมครับ มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าแม่สีครับที่เราตั้งค่าใน Color เนี่ยครับ มีการเปลี่ยนตามไปนะครับเห็นเปรียบเทียบจากเมื่อกี้นะครับมันจะคนละสีกัน มันจะเปลี่ยนไปตาม สีของที่เราปรับครับแม่สีนั่นเองเราไปที่ดีไซน์ใหม่นะครับตรงนี้นะครับถ้าเราติ๊กลงมาข้างล่างครับเราจะเห็นหมวด Color นะซึ่งเราจะสามารถปรับสี ได้เองตามที่เขาเซตมาเลยนะครับว่าเราจะเน้นโทนสีแดงส้ม เน้นโทนสีเขียว เหลืองนะครับอันนี้ก็จะมีแม่สีอยู่ข้างบนให้เราดูนะว่าเป็นแม่สีที่เราจะเป็น format ของตัวธีมนี้นั่นเอง ตรงนี้เราก็ปรับได้นะครับซึ่งจะทำให้ดูหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับสมมติผมปรับสีฟ้าแต่ผมอยากได้ตัวอักษรสีอื่น ผมชอบ background สีนี้แล้วล่ะแต่อยากได้ตัวอักษรสีอื่นเห็นไหมครับว่าพื้น background เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับ มันก็เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆเอาไปทดลองใช้กันครับผมเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกัน ดูโดดเด่นนะครับโดนใจนั่นเอง โอเคครับต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงตัวส่วนที่3กันครับนั่นก็คือตัว background นะครับ format นั่นเอง เรานะครับขอสร้างสไลด์ใหม่ก่อนนะแล้วก็ขอเปลี่ยน for ตัว layout นะครับเป็น blank ก่อนนะครับจากนั้นนะครับไปที่ design นะครับแล้วก็ไปที่ตัว format background ครับ มาดูกันนะครับตัว format background เนี่ยจะมี4หัวข้อหลักด้วยกันนะครับก็คือตัวแรกนะครับก็คือเป็นการใส่โทนสีนะครับเป็นสีเดียวนะครับในสไลด์นะครับที่เป็นสีพื้นหลังนั่นเอง ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถมี option ได้แค่ปรับนะครับความโปร่งใสของสีพื้นหลังเท่านั้นนะ ซึ่งตัวปรับตัวเนี้ยความโปร่งใสเนี่ยมันก็จะไม่เห็นอะไรข้างหลังอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัว background ถือว่าเป็น object ตัวสุดท้ายนะครับของตัวงานของเรานั่นเอง Object ต่างๆนะครับ จะไม่สามารถทะลุได้นะครับอย่างเช่น ตัวสี่เหลี่ยมผมลากมาอย่างเงี้ยถ้าผมบอกว่าให้สี่เหลี่ยมเนี้ยไปอยู่หลังสุดนะครับ ก็ปรับไม่ได้แล้วเพราะว่า background เนี่ยคือหลังสุดแล้วนั่นเอง โอเค มาดูส่วนที่ 2 ของตัว Format Background กันครับ ตัวนั้นครับ ตัวนี้ครับคือการไล่เฉดสีนั่นเอง ซึ่งผมลองตั้งแล้วนะ ตรงนี้ครับก็จะสามารถปรับลูกเล่นได้ครับว่าคุณจะทำแบบวงกลมนะครับ เป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือเปล่าหรืออะไรนะฮะสามารถปรับได้นะครับตรงนี้ ปรับความยาวความอะไรได้นะฮะ ตรงนี้ครับผมขอเลือกแบบวงกลมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ซึ่งแบบ เป็นเส้นตรงนะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ มันก็จะมีองศานะครับ สามารถกำหนดได้ครับ ตรงนี้เป็น 45 องศานะ ผมขอปรับเป็น 90 นะครับ 90 เนี่ยคือทำให้มันเป็นแนวนอนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวศูนย์เนี่ยก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นครับจะเห็นว่าตรงข้างล่างเฉดสีนะครับ จะมีหลักอยู่ หลักของมันก็คือสามารถเลื่อนได้นะครับ ว่าเราจะเอาเฉดสีนี้นะครับไล่สีไปยังไงนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มหลักได้ครับ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ พอผมเพิ่มหลักมา เราสามารถกำหนดสีของหลักนั้นๆได้ครับ เพื่อทำการไล่เฉดสีไปนั่นเอง ผมสามารถลบหลักไปได้ครับตรงนี้ โอเค ผมก็ลบหลักไปถ้าผมไม่ใช้นะ จากนั้นครับผมขอทำการนะครับกำหนด layout นะครับ ให้เป็นแบบ เป็นแบบหัวข้อเรื่องนะครับ ผมครับได้ทำการนะครับ ตั้งค่าเป็น 4 หลักนะ เพราะว่า หลักแรกเนี่ย เป็นขอบบนนะครับ หลัก 2 คือ เริ่มหัวข้อเรื่องขอบบนของหัวข้อเรื่อง หลัก 3 คือข้างล่างหัวข้อเรื่องนะครับ แล้วก็หลัก 4 ก็เป็นโทนไล่ลงมานั่นเอง เพราะอะไรผมต้องการให้หัวข้อเรื่องนะครับ เป็นตัวอักษรสีขาวครับทำให้มันดูเด่นขึ้นนั่นเองแล้วก็ตัวหนาหน่อย จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือการไล่หัวข้อเรื่องนะครับ ให้มันมีลูกเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็น trick and tip นะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบสีม่วงนะครับ ก็สามารถทำเป็นสีอื่นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ผมขอปรับเป็นสีฟ้าแล้วกันให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ ต้องเป็นโทนสีเดียวกันครับ เพราะว่าจะได้เห็นอย่างชัดเจนนั่นเอง ต่อมานะครับ ก็จะเอา เนื้อหานะครับ เป็นสี ออกชมพูชมพูหน่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อหา ตรงนี้ครับเราสามารถใส่ตัวอักษรสีดำได้ครับ เพื่อให้ตัดกับตัวสีพื้นหลังที่เป็นสีชมพูนะ แล้วใส่เนื้อหาไปหน่อย จะเห็นได้ว่าครับว่ากำหนดข้างแรกเนี่ย สีของ background เนี่ย ของหัวข้อเรื่องเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะ แต่ว่าเนื้อหาเราเป็นสีชมพูเราสามารถไล่แล้วก็ทำให้เกิดลูกเล่นนะครับ ในการกำหนดสีตัวอักษรได้ขึ้นมาอีกนั่นเอง อย่างที่3นะครับคือการกำหนดรูปภาพครับ ซึ่งการกำหนดรูปภาพนะครับ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้นะ Picture ได้นะครับ แล้วก็กด Insert ได้เลยครับ ซึ่งผมก็จะมีรูปภาพรูปเดียวนะ <laughs> คือตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเองคือคุณทำได้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ปกติขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นความเข้มศูนย์นะครับ ก็คือไม่มีความโปร่งใสเลยทึบแสงนั่นเอง แต่ว่ารูปนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันสีมันตัดกันอาจจะทำให้เห็นตัวอักษรที่ยากขึ้นถูกไหมครับ เราสามารถปรับความโปร่งใสครับ ให้มันเยอะขึ้นนะ เมื่อปรับความโปร่งใสเยอะขึ้นครับ อาจจะเป็นสัก 90% นะ มันจะทำให้ครับเราสามารถพิมพ์ตัวอักษรนะครับ ปัจจัยนะครับ ความสำเร็จ เราสามารถกำหนดตัวอักษรให้มันมีความเข้มขึ้นนะครับทำให้คุณยังเห็นคุณทำได้อยู่เป็น background ลางๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถอธิบายเนื้อหาของเราได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ นอกจากตัว Picture เนี่ย ตัวถ้าคุณไม่มีรูปเนี่ย ตัว Microsoft เนี่ยเขาจะมีรูปแบบ standard มาให้นะ ซึ่งคุณก็สามารถปรับความโปร่งแสงได้เหมือนกัน ผมก็เอาลายนี้ละกัน เอาลายเป็นพื้นไม้ดีกว่าครับ พื้นไม้ จะเห็นได้ว่าข้างล่างนะครับ มันก็จะมีการกำหนดสเกลครับ ว่าอยากจะได้แบบพื้นไม้แบบบีบอัด หรือว่าขยายนะครับ ผมลอง 50% ดู ตรงนี้แบบขยาย เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ ผมขอทำเป็น แนวนอนแล้วกัน ตรงนี้นะครับ เราสามารถ ขยับได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาขยับดูนะ มันทำการยืดภาพนั่นเอง ยืดภาพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าถ้าเราไม่ชอบมุมนี้เราสามารถขยับเส้นขอบของลายไม้ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันมัน แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ส่วนใหญ่ผมถ้าฉุกเฉินจริงๆก็จะอาจจะเป็นลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็กำหนดความโปร่งใสครับให้มันเยอะๆมันจะดูแบบว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เราสามารถแสดงเนื้อหาได้ชัดเจนนั่นเอง มาดูอย่างที่4ครับคือ Pattern Pattern นี่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ มันคือการเอา ลวดลายต่างๆนะครับ ร่วมกับสี2สีนะครับ มาใช้ด้วยกัน อย่างเช่นตรงนี้เป็นลายนะครับ แนวนอน ขีดค่าแนวนอน เราสามารถปรับสีได้2สีครับ เพื่อใช้เป็น สีที่ตัดกันนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้อาจจะทำให้ดูเข้มขึ้นนะฮะ แต่ก็ยังออกสีฟ้าๆอยู่ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ตัวอักษรสีขาวแบบเมื่อกี้เลย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆดีไซน์นะครับว่าเพื่อนๆอยากได้ความพื้นหลังเป็นสีเข้มแล้วตัวอักษรสีอ่อนหรือว่า พื้นหลังเป็นสีอ่อนนะครับ แล้วก็ตัวอักษรสีเข้มนั่นเอง อันนี้ก็ต้องลองไปปรับดูนะครับ ว่าอันไหนเหมาะสมกับของเรานะฮะ และอย่างสุดท้ายครับ แต่ไม่ท้ายสุด เอ๊ะหรือยังไง เป็นการกด Hide background นั่นเองครับเป็นยังไงครับ เราจะเห็นว่าถ้าเรามีการตั้ง Layout นะครับ ของเราอยู่แล้วนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Hide background แล้วเนี่ย background ของเราจะหายไปเลยครับ แต่ว่าธีมยังอยู่นะ แต่ว่าแค่ background จะหายไป เราจะสามารถ present นะครับสีของเราได้นะครับ ตามที่เราต้องการซึ่งแตกต่างจากธีมนะครับ ที่เรากำหนดไว้อยู่นั่นเอง ธีมบอกว่าเอ้ยให้เป็นสีม่วงอย่างนี้นะ ถ้าเราบอกว่ากด Hide ปุ๊บ เอาตรงนี้เป็นรูปภาพนะเอาใหม่ ทีมบอกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวข้อเรื่องนะครับ แต่ถ้าเรากด Hide นะครับหัวข้อเรื่องพื้นหลังก็จะหายไปเลยทันทีเห็นไหมฮะเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีที่เราต้องการได้ตามนี้เลยฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น Trick and Tip นะครับในการปูพื้นฐานนะครับ การทำพื้นหลังทั้งหมดของ PowerPoint ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ยังไงก็ เอาความรู้ตรงนี้นะครับ กับคลิปก่อนๆหน้านี้เดี๋ยวผมทิ้ง playlist ไว้ให้ มาประยุกต์ใช้ครับ เพื่อที่เราจะได้พัฒนา skill ต่อยอดไปทำให้ advance นะ ส่วนหลังจากนี้นะครับ เมื่อจบตัวซีซั่น PowerPoint 101 แล้วเนี่ย ผมก็จะมาทำ Trick and Trick อย่างเงี้ยเรื่อยๆ บ่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ สามารถนะครับนำไปประยุกต์ใช้กับงานของเราเองได้จริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย